สวัสดีครับทาทา channel พ่อพ่อพี่น้องเช่นเคยครับผมวันนี้พาพี่น้องมากิน ลิ้นย่างลิ้นย่างพี่น้องลิ้นย่างใหม่ๆเลยอุ่นน้ำยังหยดหยดติ้งๆอยู่ ลิ้นย่างโอ้โห ลิ้นหมูลิ้นหมูมามาบักหมูฟ้า ใส่กับซุปหน่อไม้ได้อพี่น้องเด้อมื้อนี้มา แซ่บๆนำกันเด้อมื้อนี้มา อื้อหือมันดี อ่ามือพอดีเลย เออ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 โอ้ย หิวข้าวว่าคือสั่นโดดๆเด็ดๆแท้ โอ้นี่เอาส่วนนี้เลย โอ้ ฮ้อนฮ้อนฮ้อน นี่นี่ลิ้นเลยไปปลายลิ้นเลย โอ้โห อื้อหือ อื้อหือ โอ้ ฮ้อน น่ะ มองโคตรๆลิ้นมีแต่เนื้อนี่พี่น้อง ผมว่าลิ้นหมูนี่ ก็แซ่บคือกันเดะแซ่บ กว่าลิ้นวัวเด้ผมว่า อื้อหือ มันมันดีนะ โอ้เนาะ มาบัด อื้อหือ เอ้ยข้าวเหนียวแซ่บๆเลย เสื้อผ้าก็จั่งซี้เด้อพี่น้องเด้อเฮ็ด สวนยางมันก็จั่งซี้ล่ะ อืม อืม แซ่บซึม อืม อือๆๆๆแก่โพดบ่ หือ หือ อืม ซุปใส่ ใบมิ้นท์เนี่ยหอม กับผักกะแยงครับ มื้อนี้ไปเก็บผักกะแยง อืม อืม เขากินข้าวยังไงเขากินได้ยังไงวะ อืมมาอีกแล้ว ของหวาน รับประทานง่าย อืม อืม อยู่หมองแก้ม มันกินอันนี้ว่าปวดขาอยู่นะ <laughs> มีแต่เมนูหน่อไม้เนาะ อืม หน่อไม้กินกับหน่อไม้ อืม อืม มาอยู่บ้านสองปีสามปี มันได้กินซีฟู้ด <laughs> ของบ่เคยได้กินก็ได้กิน อืม อืม อืมอืม อาหารทะเลบ่ค่อยได้กิน อืมก็ แต่เนื้อนี่กิน <laughs> เนื้อหมูเนื้องัวกินดู อืม เออเออ อืม โอเค สด กินแซ่บเลยพี่น้อง อืม มันนานย่างสุกจัง อืมหยาบหยาบเออ มาเด้อพี่น้องมาเด้อ แซ่บแซ่บ ข้าวเที่ยง อืม ว่าจะออกไปกรีดยาง ขึ้นไปตีสาม บ่ทันฮอดป่ายางซ้ำ ตีรถโง่กลับเด้อ บุ่มบั่มบุ่มบั่มมาฟ้าเหลี่ยมฟ้าฮ้อง อื้อหือ บ่มีบุญวาสนาที่ได้เงินนำเขา <laughs> ผู้นั้นก็ว่าจั่งซั้นผู้นั้นก็ว่าจั่งซี้ ปฏิสัมพันธ์บ่เลื่อนผ่าน มาเบิ่งอีกช่องหนึ่งเพิ่นว่า ไปซ้ำแลกทรัพย์กัน บ่ต้องไป บ่จำเป็นต้องไปเบิ่ง กดไลก์กดซับให้กัน เอ้อ คือว่าล่ะวะ เอ ไอ มันสินำเสนอเอง เฮ็ดไปเรื่อย <laughs> ได้บ่ได้ก็ แล้วเย็บเล็กผสมหน่อยคือเก่าพี่น้องไปแล้วขอบคุณครับสวัสดีครับ